ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ พาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถด่วนพิเศษที่ 26 นะครับหนองคายปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังออกจากสถานีอยุธยานะครับ รถจักรที่ทางขบวนวันนี้เป็น QNY นะครับ หมายเลข 5233 นะครับ แล้วครับ ก็ขบวนนี้นะครับ เข้าสถานีอยุธยาก่อนเวลา เกือบ 20 นาทีเลยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ